สวัสดีครับ วันนี้มาที่วัดจับเต่านะครับ ข้างๆ ถนน ที่เข้าไปในเขาชีจันทร์พัทยานะครับ เพราะฉะนั้นแถวนี้ก็จะมีวัดที่ ปรับปรุงหรือว่าอัปเดต อัปเกรด นะด้วยประติมากรรมมันสวยงามนะครับ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ นะฮะ ก็วันนี้มาพูดถึงเรื่องของ การที่ประชาชนแต่ละหมู่บ้านนะครับ แต่ละหมู่บ้านนี้ ก็จะต้องคิดถึงการใช้อำนาจอธิปไตย ของตัวเอง ซึ่งมีอำนาจสามดุลอยู่แล้ว แต่เราใช้กันไม่เป็น มันจึงออกฤทธิ์ออกเดชไม่ได้ เรามีอำนาจอธิปไตยอำนาจสูงสุดแล้ว เราควรที่จะ ใช้ฤทธิ์เดชของอำนาจอธิปไตยเนี่ย นะสั่งเปลี่ยนแปลงประเทศไทยใหม่ เพราะว่าโลกทุกวันนี้เขาเซตกันใหม่หมดแล้ว โลกทุกวันนี้กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายยุคเปลี่ยนถ่ายสมัย เปลี่ยนถ่ายวิถี เปลี่ยนถ่าย mindset เปลี่ยนถ่าย concept เปลี่ยนถ่ายระบบระบอบใหม่ เปลี่ยนถ่ายอะไรกันใหม่หมดเลยนะฮะมันเป็นเรื่องใหญ่ดังนั้นประเทศไทยเนี่ย ก็ควรที่จะเปลี่ยนถ่ายได้แล้ว เพราะเราอยู่ในยุค สกาวิไลยุคของร.10หมายถึงว่ายุคที่ทุกอย่างใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุดสกาวิไล นะฮะ ก็ควรที่จะได้ของใหม่ นะครับ เพราะว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ เราต้องเซตอะโลกเขาเซตใหม่กันหมดแล้ว เราจะมา อยู่เฉยแบบเดิม ใช้คำว่าตกยุคตกสมัยได้เลยแล้วคนไทย ไม่ชอบ คำว่าตกยุคตกสมัยดังนั้นคนไทยจะต้องทันสมัยอัปเดตตลอดเวลาดังนั้นผมก็จะมา ย้ำเตือนแจ้งประชาชนว่าท่านมีบัตรประชาชนอยู่แล้วนะแต่ท่านไม่เคยอัปเดตเลย ท่านมีไว้เพื่อที่จะไปเลือกโจรใส่สูทก็คือพรรคการเมืองต่างๆพอเข้าไปแล้วก็เละเทะเหมือนเดิม ท่านอย่าได้รออนาคตที่มันเละเทะ ไม่ต้องไปรอไม่ต้องพึ่งพาเขาเลยเพราะท่านมีฤทธิ์มีเดช เหมือนพญานาคมีฤทธิ์มีเดช ท่านก็เอาฤทธิ์เดชในบัตรประชาชนมาสั่งสิครับ สั่งเปลี่ยนประเทศเซตประเทศใหม่ซึ่งผมได้ออกแบบเส้นทางไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ท่านเอาบัตรประชาชน มาสั่งให้มันออกฤทธิ์เดชเหมือนท่านเอาบัตร ATM ใส่ไว้ในตู้ตู้ก็ออกฤทธิ์ออกเดชได้เงินได้ทองมา ท่านก็มีความมั่งคั่ง มีอำนาจมีเงินก็มีอำนาจละเหมือนกันท่านเอาบัตรประชาชนนั่นแหละครับ วางในใบแสดงเจตจำนงที่ผมมีแล้วนะฮะใบแสดงเจตจำนงท่านก็ไปดูแล้วกัน ฤทธิ์เดชของท่านจะ10อย่างที่จะปฏิวัติประเทศไทย10อย่างเลย นะ10ด้าน10เรื่อง ทหารเวลามาเนี่ยเขาไม่ได้ทำปฏิวัตินะครับทหารแค่ทำรัฐประหารในประเทศไทยทหารไม่เคยนะ ทหารไม่เคยทำปฏิวัติ ทำแต่รัฐประหาร นะ อุตส่าห์ปฏิวัติแล้วก็ได้แค่หรือทำปฏิวัติก็ มันก็ไม่เกิดฤทธิ์เกิดเดชที่มันจะเกิดผลอะไรกับประชาชนหรือประเทศชาติไม่ได้ของใหม่ แต่ถ้าเผื่อว่า ใช้บัตรประชาชนเนี่ยครับ วางในใบแสดงเจตจำนง จะทำการปฏิวัติประเทศไทย10ด้าน10เรื่องอย่างยิ่งใหญ่เป็นการเปลี่ยนประเทศไทยใหม่หมดเลยอันนี้แหละ ที่โลกเขากำลังเปลี่ยนทั้งใบทั้งโลกทั้งเขาเปลี่ยนกันหมดแล้วโลกอ่ะเหลือประเทศไทยเนี่ยยังคิดจะไปเลือกต้องเลือกตั้งเหมือนเดิมทำแบบเก่าๆไม่ได้หมดยุคแล้ว ท่านต้องใช้บัตรประชาชน ที่มีอำนาจอธิปไตยสูงสุดก็เหมือนกับพญานาคมีอำนาจเหมือนกันออกฤทธิ์ออกเดชได้ ท่านก็นำบัตรประชาชนไปสั่งให้มันออกฤทธิ์ออกเดชนะอันนี้ผมเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นนะฮะ เหมือนพญานาคพ่นไฟได้หรือมังกรพ่นไฟได้มีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินอะไรเงี้ยเหมือนกันแล้วก็มีบัตรประชาชนทำไมเราไม่เอาฤทธิ์เดชของประชาชนมาสั่งล่ะครับ สั่งไปที่ใบแสดงเจตจำนงของแอดธรรมาธิปไตยซึ่งมีคำสั่งมี10ประการ ท่านดูแล้วท่านก็จะเห็นว่าโอ้เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลย10ประการที่แม้แต่ทหารก็ทำไม่ได้พรรคการเมืองก็ทำไม่ได้ไม่มีใครมีความคิดเป็นแบบนี้ ดังนั้นที่นี่ จึงมาแนะนำ นะฮะว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางอริยะและประเสริฐเป็นเส้นทางรถแบบ2ที่ดีกว่ารถแบบ1ของรัฐบาลตู่เขาเตรียมเอาไว้ ท่านต้องเลือกเส้นทางรถแบบ2เป็นเส้นทางของประชาชนนะที่ประชาชนจะเป็นใหญ่ เป็นรัฐบาลไปตลอดกาลตลอดชีวิตนี่คือฤทธิเดชที่จะทำให้เกิดขึ้นกับท่าน และสำคัญคือทำให้ท่านมีทุนสำรองคนละ4 6 ถึง 16 ล้านจะมีได้อย่างไรฤทธิเดชนี้ก็โดยบัตรประชาชนนั่นเอง แทนที่ท่านจะไปเลือกโจรที่สูตรพรรคการเมืองไม่ต้องคราวนี้ไม่ต้องท่านเคยเลือกมาแล้วคราวนี้ท่านลองเลือกตัวเองแล้วครับนะ เลือกตัวเองสักทีนะให้ออกฤทธิ์ออกเดชบ้างนะครับ เอาละหวังว่าคงเข้าใจความหมายที่ผมมานำเสนอและสื่อความหมายไปยังบัตรประชาชนให้ออกฤทธิ์ออกเดชแก่ท่านโดยการเลือกตัวท่านเอง อย่าไปเลือกพรรคการเมืองอีกต่อไปหมดยุคหมดสมัยแล้ว นะเอาละผมก็ฝากไว้ให้ท่านเข้าไปดูคลิปผมเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย เมื่อเป็นโสดาบันธิปไตยแล้วนั่นแหละครับ ท่าน เป็นประมุขฝ่ายปกครองเลยคือเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดกาลมีทุนสำรองอีกคนละ6 ถึง 16 ล้านบาทจะได้อย่างไร เข้าดูรายละเอียดในคลิปของแอดธรรมะครับ ผมแอดธรรมธิปไตย ยินดีต้อนรับทุกท่าน ทุกท่านสามารถเป็นโสดาบันธิปไตยได้นะครับ เพียงแค่ดูคลิปของแอดธรรมไตยระดับของท่านก็จะถูกยกขึ้น เพราะท่านจะเกิดปัญญาระดับโสดาบันธิปไตยเลยคือผู้ปกครองตนเอง เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองนั่นคือสิ่งที่ท่าน จะต้องเดินไปเป็นและทำให้ตัวเองให้เป็นให้ได้ด้วยบัตรประชาชนออกฤทธิ์ออกเดชได้ ขอเชิญเดินเส้นทางอริยประเสริฐของแอดธรรมาธิปไตยครับผมยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีครับ